สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย กับผมนายธนกรหลวงฟัก ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านซับสนุน จะมานำเสนอวิดีโอการทำงานในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา เชิญรับชมครับ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมต่อผู้เรียน และผู้บังคับบัญชาจนถึงผู้ปกครอง 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพุทธศาสนา 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมและพัฒนาตน พร้อมพัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ส่งผลถึงแก่ศิษย์ในการประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆ พร้อมทั้งช่วยเหลืองานเพื่อนครูภายในสถานศึกษา 4. การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าพยายามน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์ มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้มีความพร้อมเรียนอยู่เสมอ จัดทำข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยออกเยี่ยมบ้านรายบุคคล 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งในด้านการเรียนการสอนและด้านกีฬา 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกจัดขึ้น 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้านำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย PowerPoint จึงทำให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จบการนำเสนอ ขอบพระคุณที่รับชม ขอบคุณครับ